ท่านจะข้ามเส้นนี้
มาเด็กกอข้างหน้าเด็กภาคไว้เลย ท่านภาคไว้เบื้องเนาะ
อืม
เราออกไปทาง ที่เสียคุณ โมมีโมมีตัวนี้นี่
อะไรนะบ้าน
กอไม้ภาคห้ากอไม้ภาค
นาผางกกประซิว อยู่ อยู่ห่างมาเลยกัน เจอแล้วรอยบาก
ไว้หลัง
ต้องใช้งบประมาณมา
มา
ครับ
กำลังรออยู่นะ
ครับ
ยังไม่เห็นพันธากันอยู่
เบอร์ไม้ก็มีแต่หอยอัน หอยบงเลยนี่เนาะ กินจนร้อนหมด
โอ้สภาพแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวถ้าวิดีโอเต็มนะ ที่ที่หลวงตานะครับจะจำพรรษาที่นี่นะครับกับสามสามเณรท่านท่านไม่ได้มาจำนะครับท่านมาอยู่สักระยะหนึ่งเพราะว่าท่านตั้ง สัจจะอธิษฐานไว้ที่บ้านเกิดจำพรรษาที่โน่นนะครับ เราจะดูตรงนี้ให้ จนกว่าจะสัญญาณจะหมดนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือทางลงนะครับทางขึ้นว่าลำบากแล้วนะครับดูทางลงนะฮะ ทางลงครับ ถ้าสัญญาณ ขาดไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะครับผมจะไล่จนกว่าสัญญาณจะหายไปเลย ส่วนเนี่ย อืม เดี๋ยวผมจะหาอก จังหวะ ดูก่อน นี่ไง <laughs> ถือมีดตามหลังอีก <laughs> สาธุ หลวงตามา ดูถ้ำกับสามเณรแล้วก็ญาติธรรมด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ญาติธรรมนะครับ คนมีอายุคนน้อย คนอายุน้อยต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นที่พักสงฆ์ถ้ำแต่งนะครับเดิมทีนะเป็นถ้ำแฉ่งนะครับ ขณะนี้ หลวงตา ท่านได้มาดู บริเวณถ้ำกับญาติโยมนะครับในหมู่บ้านนะครับ บ้าน กกประซิวเนาะ นี่ครับ ก็เมื่อกี้สัญญาณไม่มีผมลงจากนี้ก็คงสัญญาณขาดเหมือนกันนะครับ คงได้ดูแค่นี้นะครับฝากแจ้งข่าวนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับว่า พรรษานี้นะครับ หลวงตานะครับ ท่านจะมาจำพรรษาที่ที่ถ้ำแห่งนี้ถ้ำถ้ำแต่งนะครับ หรือถ้ำแฉ่งเดิมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ให้ดู นี่ท่านบอกสามเณร สามเณรหลานนะครับ สามเณรหลานว่าถ้านอนนะครับ ก็จะไปนอนอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงเตียงซึ่งอยู่คนละที่กับหลวงตา
มาอยู่นี่แหละอยู่ มาอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละไม่ไปทางอื่น หมดเท่านี้ เนี่ยก็มาอยู่น้ำกับผม อยู่ด้านขาวที่เข้าพรรษามันต้องไปอยู่บ้าน อยู่มันบ้านธรรมชาติต้อง
เดี๋ยวนี้เล่น เล่นหลายจ้ะเจ๊จ้ะ
มาฝึกเอาแล้วเน้นเน้น มาฝึกน้ำหลวงพ่อเลย
นี่ญาติโยมก็เชียร์ใหญ่เลยว่าให้เณรมาฝึกกับหลวงพ่อ
ไปมากันกัน มาซื้อไว้หวะ กันมันก็จำทาง เออบ่จำ
อ่ะใครจำทางแล้ว
<laughs> มันเป็นป่ารกทึบหลวงตาบอกไม่จำทาง
ใครจำทางเดินก่อน
หลวงตาท่านจะมาจำพรรษาที่ถ้ำนี้นะครับถ้ำแฉ่งหรือถ้ำแต่งปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส ขึ้นมาแจ้งข่าวท่านผู้ชม
ของปู่ดิ
นะครับ ทุกท่านทุก คน
ปัญญา
อันนั้นขี้สูตรขี้สูตร
ของดีไหมปู่นะ
อย่าไปเด็ดมันนะพี่นันนาน
แต่เอาเด็กของยิ้มแล้ว หัวมึงยากนะ ว่าไปทำของดี